ถ้าคนทรงฌานจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะ อย่างพอจิตเกิดแสงสว่างเนี่ย จิตเคล้าเคลียนะจิตอยู่กับแสงสว่าง เรียกว่ามีวิตก นะมันจับแสงสว่างเป็นอารมณ์ไว้อันเดียวไม่เอาอันอื่นเลย จิตเนี่ยเคล้าเคลียอยู่กับแสงสว่างไม่หนีไปโดยไม่ได้บังคับเลยนะ อยู่นั่นแหละวิจารมันเคล้าเคลียอยู่นะ เสร็จแล้วจิตจะเกิดปีติ เกิดความสุข จิตจะเป็นหนึ่งตั้งมั่นอยู่ ต่อมาจิตก็มีปัญญามากขึ้น รู้ว่าการที่จิตยังตรึกยังเคล้าเคลียอยู่กับแสงสว่าง ยังเป็นภาระอยู่ จิตที่วางแสงสว่างนะทวนกระแสเข้ามา ตรงนี้ เอโกทิภาวะ คือสภาวะที่เป็นสมาธิแท้ๆสัมมาสมาธิมันจะเกิดขึ้น เรียกว่าเราจะได้จิตผู้รู้ขึ้น ตรงที่มันวาง แสงสว่างหรือวางอารมณ์กรรมฐานไปแล้วจิตจะตั้งขึ้นมา ตรงนี้แล้วถ้าเดินลึกเข้าไปนะ ก็จะเข้าฌานที่สูงขึ้นสูงขึ้นจนถึง เนวสัญญานาสัญญายตนะแต่จริงไม่ต้องถึงเนวสัญญา ไอ้นั่นฌานที่แปดเอาแค่ฌานที่สี่ก็ได้จิตเป็นอุเบกขา ตัวอุเบกขาเนี่ยดีนะ สงบตั้งมั่นเป็นกลาง นะ เนี่ยที่หลวงพ่อพูดให้มี สติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลาง สำหรับคนซึ่งเดินแนวของสมาธินะจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางคือจิตที่ได้ฌานที่สี่ แต่ถ้าเราทำอย่างนั้นไม่ได้ เราก็ทำจิตเป็นขณะขณะนะเรียกใช้คณิกะสมาธิ สะสมไปเรื่อยจิตหลงแล้วรู้หลงแล้วรู้หลงไปเพ่งก็รู้หลงไปคิดก็รู้ จิตจะค่อยมีกำลังนะตั้งมั่นขึ้นมาได้เหมือนกัน แต่ความตั้งมั่นตัวนี้ไม่ทนทานนะจะไม่เหมือน คนที่ตั้งมั่นขึ้นมาโดยผ่านฌานมา พวกนั้นจะทรงตัวจิตทรงตัวอยู่อย่างนั้นได้นะหลายวัน แต่ก็ไม่เกินเจ็ดวัน นะ แต่ถ้าเราทำฌานไม่ได้คนยุคนี้คนที่ทำฌานได้ไม่ค่อยมีหรอก เพราะว่าเป็นยุคของสมาธิสั้น สมาธิสั้นก็เรียกพวกคณิกะสมาธิสมาธิสั้นๆชั่วขณะเดียว แล้วก็ทำเท่าที่เราทำได้ไม่ต้องไปฝืน ทำกรรมฐานไปแล้วคอยรู้ทันจิตหลงก็รู้จิตเพ่งก็รู้ทำซ้ำซ้ำซ้ำไปเรื่อย ต่อไปหลงปุ๊บรู้ปั๊บหลงปุ๊บรู้ปั๊บนะ จิตมันจะมีกำลังมากขึ้นมากขึ้นนะมันจะตั้งมั่นเด่นดวง สภาวะนะเทียบเท่ากับ จิตที่ไปผ่าน ฌานที่สองมาแล้วเทียบเท่ากัน แต่ไม่ทนทานเท่าเท่านั้นแหละ งั้นเราทุกวันต้องทำนะ คล้ายๆแบตของเราเป็นแบตคุณภาพไม่ดี นะ เราก็ต้องชาร์จบ่อยๆชาร์จทุกวันทุกวันทุกวันไป บางทีวันเดียว ชาร์จครั้งหนึ่งไม่พอ ก็ชาร์จเช้าสายบ่ายเย็นนะชาร์จไปเรื่อยๆ ก็คือทำกรรมฐานของเราไปเรื่อยๆแล้วรู้ทันจิตไปจิตหลงไปคิดรู้ทันจิตหลงไปเพ่งรู้ทัน ท้ายจิตนี่มีกำลังตั้งมั่นเด่นดวงขึ้นมาอย่างพวกเราหลายคนนะหลวงพ่อมองพลาดหลวงพ่อก็รู้แล้ว มันดูออกอะหน้าตามันไม่เหมือนคนหลงอะ คนที่จิตใจตั้งมั่นอยู่กับเนื้อกับตัวคนหลงหน้าตาไม่เหมือนกัน ราศีต่างกันนะไม่เหมือนกันนะผิดกันไกลเลย นี่พอเราจิตเราได้ตั้งมั่นนะมันก็ถึงขั้นในการเจริญปัญญาที่แท้จริงแล้ว การเจริญปัญญามีเครื่องมือสำคัญสองตัวนะ สัมมาสติกับสัมมาสมาธิ แล้วก็ ให้ความสำคัญลงมาที่กิเลส นะ ตรงที่เราคอยรู้เท่าทันกิเลสตัวเองนะ จิตใจเรามีกิเลสเรารู้ทันกิเลสก็ดับ นะจิตก็เกิดเป็นกุศล ตรงนั้นนะคือตัวสัมมาวายามะมีความเพียรชอบ คอยเพียรรู้เท่าทันจิตใจของตัวเองไปนะ กิเลสเลยเกิดรู้ทันมันไปนะ กิเลสไม่จะดับเกิดเป็นกุศลขึ้นแทน เหมือนการทำสติปัฏฐานนะจิตตานุปัสสนาเนี่ย ท่านสอนให้จิตมีราคะให้รู้ว่ามีราคะจิตไม่มีราคะรู้ว่าไม่มีราคะ ตรงที่มีราคะรู้ว่ามีราคะนะราคะดับ นะกุศลเกิดแล้วจิตเป็นอโลภะขึ้นมาก็จิตเป็นกุศล นะ เพราะฉะนั้นไอ้สัมมาวายามะเนี่ยนะอาศัยสติรู้ทันจิตของเราอีกนั่นแหละ แล้วเราคอยรู้ทันจิตบ่อยๆบ่อยๆไปนะ สติเราก็ไวขึ้นไวขึ้นนะสัมมาสติก็เข้มแข็งมากขึ้น สัมมาสมาธิก็บริบูรณ์ขึ้น ในที่สุดจิตก็ตั้งมั่นแล้วก็เป็นกลาง เห็นสภาวะธรรมทั้งหลายทั้งรูปธรรมทั้งนามธรรมนะไหลผ่านไป เป็นแค่ปรากฏการณ์ของรูปธรรมปรากฏการณ์ของนามธรรมไหลผ่านไป รูปที่ดีหรือรูปที่เลวเสมอกัน นะ เสมอกันมาแล้วก็ไป นามธรรมที่ดีหรือนามธรรมที่เลวนามธรรมที่สุขหรือนามธรรมที่ทุกข์ก็เสมอกัน มาแล้วก็ไปเนี่ยจิตที่ตั้งมั่นแล้วเป็นกลางมันมีลักษณะอย่างนี้นะ มันจะเห็น สภาวะของรูปธรรมนามธรรมนะไหลผ่านไป นะ มันจริงๆดูแล้วนะมันเหมือน ฝันอยู่นะ รูปนามขันธ์ห้านะเหมือนเราฝันฝันเท่านั้นมันก็ไหลผ่านไปเรื่อยๆไม่มีสาระแก่นสารอะไร เหมือนภาพลวงตานะไม่ได้มีอยู่เท่าไหร่หรอกไม่มีจริงหรอก เป็นภาพลวงตาที่หลอกให้คนหลงเท่านั้นเอง เนี่ยพอเราภาวนามากเข้ามากเข้านะ ตรงที่จิตเราตั้งมั่นและเป็นกลางเนี่ย มันตั้งมั่นและเป็นกลางด้วยกำลังของสมาธิ นะ นี่พอเรามีสัมมาวายามะนะคอยรู้เท่าทันจิตใจตนเองที่มันมีกิเลสอะไรเนี่ยสติก็ไวขึ้น นะ สมาธิก็ดีขึ้น สุดท้ายปัญญาเกิด เวลาปัญญาเกิดนั้นเกิดชั่วแวบเดียว ตรงนี้จำให้ดีนะ ถ้าบอกว่าปัญญาเกิดนะแล้วปัญญาอธิบายธรรมะให้เราฟังเป็นชั่วโมง ไม่ใช่ปัญญาหรอกนะ อันนั้นความฟุ้งซ่านของจิต ปัญญาเวลาเกิดนะเกิดชั่วแวบเดียวเท่านั้นเอง